บอกเขาถูกบ่แม่
บอกถูกบอกนี่ล่ะพ่อใหญ่ศิลป์นี่ล่ะแต่ว่าบอกเราว่าจะมาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้อ
อืม
เจ้าก็ช่างคดีเฮ็ดอีหลีก็คือบ่ลงให้มันได้โลดก็เลยวาจั่งซี้ก็หัวขวนได้บัดนี้
เออ
ตาศิลป์น่ะ บอกทุกงวดหาลางเที่ยเลขออกแล้วถามได้ตัวใด ก็บอกไปแล้ว อันเลขบ่ทันได้ออกเลยว่าเอาต่องวดบ่ก็เลยถามว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นก็หัวขวนล่ะบัดนี้แม่นวลเลยว่า เอาขอต่องวดแน่ว่าซั่นอันงวดมันออก51อะเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าบ่บอกดอกบอกแล้วก็ลืมฮอดมื้อเลขออกมาก็เลยวาจั่งซี้แม่นวลก็ว่าลืมอีหลีบาดทีนี้ ฮอดมื้อเลขออกก็บ่ได้ซื้อ นั่นล่ะ
นั่นคือสถิติเนาะค่ะ11งวดติดวันนี้งวดนี้เดี๋ยวจ้าตัวใดแม่ที่ให้แนวทาง
จ้า
FC
89 88 87 84จ้า
สี่หาง
จ้า
บอกเขาถูกบ่แม่
บอกถูกบอกนี่ล่ะพ่อใหญ่ศิลป์นี่ล่ะแต่ว่าบอกเราว่าจะมาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้อ
อืม
เจ้าก็ช่างคดีเฮ็ดอีหลีก็คือบ่ลงให้มันได้โลดก็เลยวาจั่งซี้ก็หัวขวนได้บัดนี้
เออ
ตาศิลป์น่ะ บอกทุกงวดหาลางเที่ยเลขออกแล้วถามได้ตัวใด ก็บอกไปแล้ว อันเลขบ่ทันได้ออกเลยว่าเอาต่องวดบ่ก็เลยถามว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นก็หัวขวนล่ะบัดนี้แม่นวลเลยว่า เอาขอต่องวดแน่ว่าซั่นอันงวดมันออก51อะเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าบ่บอกดอกบอกแล้วก็ลืมฮอดมื้อเลขออกมาก็เลยวาจั่งซี้แม่นวลก็ว่าลืมอีหลีบาดทีนี้ ฮอดมื้อเลขออกก็บ่ได้ซื้อ นั่นล่ะ
นั่นคือสถิติเนาะค่ะ11งวดติดวันนี้งวดนี้เดี๋ยวจ้าตัวใดแม่ที่ให้แนวทาง
จ้า
FC
89 88 87 84จ้า
สี่หาง
จ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม